ฮุนเซนลั่น ถ้าไทยปิดด่าน คนไทยเดือดร้อนแน่นอน แต่ขอประทานโทษภาพที่ปรากฏนั้นคนไทยเดือดร้อนน้อยกว่า เพราะผู้คนกัมพูชาหลั่งไหลไปที่หน้าด่าน นี่ขนาดไม่ได้ปิดถาวรนะ คนยังแออัดยัดเยียดเพื่อจะข้ามฝั่งมาประเทศไทย ต้องการสินค้าอุปโภคบริโภค ก็บอกแล้วไงสินค้าไทยเป็นที่นิยมในประเทศเขา และเขามากดดันในการที่จะไม่ยอมถอยทัพ กับจะมายึดช่องบก ยึดตรงนั้นตรงนี้ จะยึดปราสาทต่างๆ และลากเราไป ศาลโลกให้ได้ แน่นอนเขารู้เขารู้ทางมึงแล้วไอ้ฮุน เพราะอะไรมึงมี พรรคพวกที่เป็นฝรั่งทั้งคนที่เก่งๆของมึงอ่ะ เคยจูงไทยเราไปสูญเสียเขาพระวิหารมาแล้วไง โอ้ยเล่นแร่แปรธาตุศาลโลกโดนัลด์ทรัมป์มันยังให้ลาออกแล้วก็บอกว่าเป็นศาลเถื่อนไปด้วยซ้ำเลย ประเทศหลักๆเขาไม่เข้าหรอกศาลโลกอ่ะแต่ไอ้ฮุนเซนมันมีพรรคพวก มันมีพวกที่เจ๋งๆเป็นฝรั่งอ่ะ อ่ามันมีฝรั่งอยู่สองคนนะ มันให้เครื่องราชแล้วนะ ที่ตั้งแต่เราอ่ะสูญเสีย เขาพระวิหารอ่ะ มันถึงมั่นใจมันมากเลยมันมั่นหน้ามากเลยที่จะลากเราอ่ะให้ขึ้นศาลโลกอ่ะ แล้วเชื่อไหม เห็นอย่างเงี้ยเธอไม่แน่หรอกคนดังตระกูลเรา รู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกนะคราวที่แล้วก็รู้ แต่ทำไมถึงต้องไปศาลโลกล่ะ ฮะ พรรคพวก แหมเก่งเหลือเกิน นพดลเอ่ย แหมเก่งเหลือเกิน จริงไหมพวกนี้ขายชาตินะ แผ่นดินไทย ไม่รู้จัก รักและหวงแหน กลับตกเป็นเครื่องมือ แล้วเป็นไงเขาให้เหรียญ เขาให้ รางวัลที่เขาอ่ะได้ฮุบดินแดนไทย เนี่ยแล้วดูสิ ไอ้ตรงที่เขาประกาศตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนาแล้วนะ หากสินค้าที่นำเข้าไปไม่เข้าสู่กัมพูชาอีกต่อไปคนไทยควรแก้ไขปัญหานี้โดยตรงกับรัฐบาลของตัวเองเพราะผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือคนไทยนั่นเอง โต้หลังจากที่ถูกไทยเอ่อเปิดปิดด่านนะนี่ยังไม่ได้ปิดถาวรนะ เปิดปิดด่านตามเวลาที่กำหนด แล้วคุณคิดดูมาตรการโต้ตอบของเราแค่เนี้ย ประชาชนเขายังเดือดร้อนเลยแต่ฮุนเซนเขาไม่รับรู้หรอก เพราะตัวเขาอะ สบายอยู่ตระกูลเขาเดียวอะทั้งลูกกี่คนก็สบายเมียก็สบายพรรคพวกสบาย แค่นาฬิกา คุณรู้ไหม แค่เรือนเดียวเนี่ยเป็นนาฬิกาที่แพงที่สุดในโลกล่อไปพันกว่าล้านน่ะ พันกว่าล้านบาทไทยนะแล้วไม่ใช่มีเรือนเดียวนะมีอ่าเก้าร้อยล้านก็มี มีไล่มาตั้งแต่ร้อยล้านหลายร้อยล้านน่ะนาฬิกาที่แบบ แพงที่สุดในโลกอยู่ที่ บ้านฮุนเซน จำนวนนาฬิกาที่สะสมเป็นยอดจำนวนเงินที่จะเอามาแบ่งปันให้คนทั้งชาติได้กินได้ใช้ได้สบายอ่ะ ลงทุนอะไรก็ได้อ่ะ กี่พันล้านอ่ะแค่นาฬิกานะ แปลว่าเขาโดน ฮุนเซนปกครองด้วยความไม่ยุติธรรมเลย โกงกินกัน ร่ำรวย ลูกชายคนโตก็เป็นนายก ที่ยกทัพมาประเทศไทยก็เพราะว่าจะกู้ชื่อเสียงที่มันตกต่ำไม่สามารถทำหน้าที่การเป็นนายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ปัญหาในประเทศได้ความยากจนยังมีเยอะแยะ ไม่งั้นจะทะลักเข้ามาเป็นแรงงานมาขอทานบ้านเราเหรอ แล้วไอ้คนที่สองที่สามอะไรก็ กุมอำนาจ อ่าเป็นฝ่ายอะไรนะกลุ่มสื่อ อีกคนนึงก็กลุ่มความลับของประเทศ โอ้เยอะแยะปัญหาหมักหมม บอกจริงๆนะ ถ้าประเทศไทยไม่เด็ดขาดและยังให้ตระกูลชินมา control ดูแลประเทศไทย ประเทศไทยถึงคราว อับจนถึงคราวล่มสลายก็คราวนี้แหละถ้าไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรกันสักอย่าง